ทหารเขมรหนีแตกยกฐาน แค่ได้ยินเสียง F-16 ก็หลอนทั้งกองแล้ว หลัง F-16 ขึ้นบินโฉบพร้อมไข่จากกองบิน1โคราชขึ้นฝึกบินลาดตระเวนในเขตอีสานโซนิกบูมจนทำเขมรวิ่งหาที่หลบวุ่นฝุ่นตลบ โดยเรื่องนี้เองนะครับก็ได้ทำเอาทหารเขมรต้องแตกตื่นกันอีกครั้ง หลังจากมาล่าสุดต่อกับสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรยังคงตึงเครียดแบบไม่พักตั้งแต่การรบ5วันมาจนถึงปัจจุบัน จึงทำให้กองทัพทุกเหล่ามีการเตรียมความพร้อมรักษาความสงบแบบเข้มข้นกว่าปกติ ซึ่งก็รวมถึงกองทัพอากาศเช่นกัน ผู้เป็นพระเอกในสมรภูมิรบ5วันอย่าง F-16 นะครับ ก็ได้มีการออกมาบินให้เขมรได้หวั่นผวากันอีกครั้ง หลังได้มีการรายงานแบบสดๆร้อนๆจากพี่เล็กวาสนานาน่วมในเมื่อวานนี้ได้เปิดเผยว่าเครื่องบินรบ F-16 จากกองบิน1โคราชได้ขึ้นฝึกบินลาดตระเวนตามวงรอบปกติในเขตอีสาน ไม่ได้ไปบินใกล้ชายแดนแต่แค่แว่วเสียงเท่านั้น ก็กลับทำเขมรแห่วิ่งหาที่หลบให้วุ่นกันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าสาเหตุที่เขมรต้องกลัวจนขี้หดตดหายทุกครั้งที่ได้ยินเสียง F-16 นั่นก็เพราะว่าในช่วงสมรภูมิรบ 5 วัน ไทยเขมรที่เพิ่งผ่านมานั้นต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่กองทัพอากาศไทยได้แสดงเขี้ยวเล็บเต็มพิกัด ส่งเครื่องบินรบ F-16 จากกองบิน1โคราชและกรีบเพนจากสุราษฎร์ผลัดกันขึ้นบินถล่มใส่เป้าหมายเขมรจนสะเทือนทั้งแนวรบ ตลอด 5 วันเดือด เครื่องบินรบไทยขึ้นปฏิบัติการรวมหลายสิบเที่ยวบิน ไล่ตั้งแต่ F-16 บินโจมตีตัดเส้นส่งกำลังของเขมรใกล้ปราสาทตาเมือนธมลงบึ้มลูกใหญ่ใส่ฐานปืนใหญ่จนแตกกระเจิง เสียงบึ้มสนั่นหวั่นไหวทำเอาทหารเขมรแตกกระสานซ่านเซ็นวิ่งหนีตายปล่อยอาวุธทิ้งระเนระนาด ถัดมากรีบเพนก็ไม่ยอมน้อยหน้า บินเข้าล็อกพิกัดที่มั่นและบังเกอร์ของเขมรในพื้นที่ป่าแนวพนมดงรัก ทิ้งบอมลงตรงเป้าหมายพังยับ ฐานทัพย่อยที่เขมรสร้างแอบแอบถูกบดเละไม่เหลือซาก ควันไฟลอยคลุ้งเป็นหลักฐานความพินาศ วันที่ 3 ของการรบยิ่งหนัก ฝูง F-16 บินซ้อนสองละลอก โถมโจมตีเส้นทางลำเลียงและจุดรวมพลของเขมร ทิ้งบึ้มสาดลงใส่ภูมะเขือจนข้าศึกกระเจิดกระเจิง ทหารหลายหน่วยถึงกับโยนปืนหนีเอาตัวรอด ทิ้งเสบียงอาวุธเต็มค่ายตกหน้าผาหนี โดยช่วงท้ายสงคราม 5 วัน กริบเพนทำหน้าที่เก็บกวาด ตะลุยทิ้งบึ้มใส่ป้อมยิงสนับสนุนและคลังเสบียง เขมรโดนล้างผลาญจนเหลือแต่กองซากเหล็กกับเศษซากอาคาร เสียงเครื่องยนต์ที่ดังแหวกฟ้าคือสัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ที่ทำเอาข้าศึกขวัญกระเจิงจนไม่มีใจจะสู้ต่อ สมรภูมิ 5 วันจึงเป็นเหมือนฝันร้ายของทหารเขมรเพราะทุกครั้งที่เสียง F-16 กับกริบเพนได้กระหึ่มบนท้องฟ้าก็คือคำเตือนว่าความพินาศกำลังโปรยลงมาแบบไม่มีวันหยุด และแน่นอนครับ ต่อไปนี้ยิ่งโหดกว่าเดิม เพราะล่าสุดสดๆร้อนๆจากการรายงานการส่งไม้ต่อของผู้บัญชาการทหารอากาศจะยิ่งทำให้เขมรไม่กล้ามายั่วยุได้อีก โดยก่อนหน้านี้เอง ด้านกองทัพอากาศไทยได้เผยว่าเที่ยวบินสุดท้ายที่มากกว่าการบิน คือการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่นักบินรบทางอากาศทุกคน โดยพลอากาศเอกพันธ์ภักดี พัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนกองบิน 4 ตาคลี และปฏิบัติการบินกับเครื่องบินขับไล่ F-16 เพื่อเป็นเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักรบทางอากาศ พร้อมทั้งได้ถ่ายทอดประสบการณ์การรับราชการผ่านการสนทนาอย่างใกล้ชิดและอบอุ่น โดยกองทัพอากาศขอเน้นย้ำในความมุ่งมั่นในการปกป้องน่านฟ้าไทย ด้วยความเป็นมืออาชีพของกำลังพลทุกคน และพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนด้วยหัวใจที่เสียสละและกล้าหาญ และนอกจากนี้ก็ย้ำว่าก่อนที่จะมีการปะทะกันรอบแรกระหว่างไทยเขมรทางด้านผู้บัญชาการทหารอากาศก็เป็นคนขึ้นบินวอร์มเครื่องด้วยตัวเอง และครั้งนี้ก็เช่นกัน ก็ไม่ทราบว่าจะมีการปะทะเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆคือผู้บัญชาการทหารอากาศมาวอร์มเครื่องด้วยตัวเองนั้นได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารทุกนายอย่างแน่นอน และนอกจากนี้เอง ทางกองทัพอากาศก็ได้เผยว่ากีบเพนมีการเตรียมความพร้อมยกสองด้วยการฝึกบินร่วมกับกองทัพจีน โดยได้ระบุว่าเมื่อปีกของสองประเทศโบยบินเคียงกัน ยิ่งสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงของกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศแห่งกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ได้จัดพิธีปิดการฝึกผสม Falcon Strike 2025 ณ กองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี โดยมีผู้แทนทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นประธาน การฝึกครั้งนี้ไม่เพียงเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นการสร้างมิตรภาพความไว้วางใจและความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของภูมิภาคในระยะยาว เพราะทุกเที่ยวบินคือบทพิสูจน์ ทุกภารกิจคือความไว้ใจ และทุกมิตรภาพคืออนาคต ที่เรียกได้ว่าตอกหน้าเขมรแบบจังๆ หลังหักหลังจีนไปซบเท้าสหรัฐ แต่ยังไม่จบเท่านี้ เพราะขณะที่กรีบเพนฝึก Falcon Strike 2025 กับจีนที่อุดร ส่วน F-16 ก็ฝึกไทยบูมเมอแรงกับ F-18F ของทัพอากาศออสเตรเลียที่โคราชอีกด้วย ทำเอาเขมรไปไม่ถูก เพราะจะไปร่วมฝึกกับใครก็ไม่ได้ เพราะไม่มีเครื่องบินรบสักลำ ส่วนที่มีก็ตั้งแต่ยุคสงคราม และโดยเฉพาะมาล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆก็มีการรายงานจากพี่เล็กวาสนานานุ่วมได้เผยว่ากองทัพอากาศโหดกว่าเดิม หลังผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่เผยว่าเราไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพ เราก็ต้องพร้อมรบ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นโดยบิ๊กคิมผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ และนอกจากนี้ก็ยังเผยอีกว่าท่านได้แถลงข่าวกับสื่อทันที หลังรับตำแหน่งจากพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลที่เกษียณราชการว่าผมตั้งปณิธานไว้ ว่าผมจะกระทำทุกวิถีทางโดยหน้าที่ความรับผิดชอบและอำนาจที่ผมมีเพื่อสานต่อแนวทางที่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีในการทำให้กองทัพอากาศเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง มีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกด้าน ผมไม่คิดว่าผมจะมีเวลาที่จะมาเลี้ยงฉลองกับการรับตำแหน่งหรือแสดงความยินดีใดๆ ในขณะที่ยังคงมีพี่น้องทหารของเราที่ชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตยอยู่ทุกวันทุกคืน สิ่งแรกที่ผมจะกระทำคือสั่งการให้ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงทั้งหมด เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจทันที เมื่อได้รับคำสั่ง ผมคิดว่าเราไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพ เราก็ต้องพร้อมรบครับ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศครับ เรียกได้ว่าต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆครับ เขมรเตรียมกินไข่ได้เลย
ผมตั้งปณิธานไว้ว่าจะกระทำทุกวิถีทางครับ ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบและอำนาจที่ผมมีสานต่อภารกิจของท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลที่จะทำให้กองทัพอากาศ เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นให้จงได้ครับ ผมไม่คิดว่า ผมจะมีเวลา มาเลี้ยงฉลองการรับตำแหน่งหรือรับการแสดงความยินดีใด ๆ ในขณะที่ยังคงมีพี่น้องทหาร ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตยอยู่ทุกวันทุกคืน สิ่งแรกที่ผมจะกระทำ คือสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงทุกหน่วยในกองทัพอากาศ เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อรับคำสั่ง ผม คิดว่า เราไม่ได้ต้องการสงครามครับ แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพ เราต้องพร้อมรบครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama